สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่อง การบวกจำนวนหลายหลักไม่มีการทด และการลบจำนวนหลายหลักไม่มีการกระจายเป็นครั้งที่2นะคะ ซึ่งชั่วโมงนี้จะแตกต่างจากชั่วโมงที่แล้วตรงที่ ในชั่วโมงที่แล้วเนี่ย เป็นการบวก ของจำนวน2จำนวน แล้วก็เป็นการลบ ของจำนวน2จำนวน แต่ในชั่วโมงนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็นการบวกจำนวน3จำนวน แล้วก็การลบจำนวน3จำนวนแทนเนาะ เดี๋ยวมาดูเลย การบวกจำนวน3จำนวน ที่ไม่มีการทด ตัวอย่าง 38,421 บวกด้วย 521,321 บวก 9,320,254 เราจะเห็นว่ามีจำนวน3จำนวนบวกกัน ถ้ามีจำนวน3จำนวนบวกกันแบบนี้ เราจะสามารถหาคำตอบได้2วิธี เรามาดูวิธีที่1กันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องเขียนเลยว่าวิธีทำ วิธีที่1จะเป็นการนำจำนวนที่1บวกกับจำนวนที่2ก่อน จำนวนที่1คือ3แสน ขออภัยค่ะ จำนวนที่1คือ 38,421 จำนวนที่2คือ 521,321 ก็นำมาบวก ทุกครั้งที่เราตั้งบวกหรือตั้งลบนะคะ อย่าลืมนะคะ ตัวเลขที่อยู่ในหลักเดียวกันจะต้องอยู่ตำแหน่งที่ตรงกันเนาะ 521,321 เขียนให้แต่ละหลัก อยู่ตรงกันแล้วเราก็เริ่มบวกกันได้เลยนะคะ1บวก1ได้2 2บวก2เป็น4 4บวก3 7 8บวก1ได้9 3บวก2ได้5 5ตรงนี้ไม่มีตัวบวกก็คือหรือบวก0เองเราก็ใส่5ไว้เหมือนเดิม ก็จะได้มาแล้ว 559,742 แต่ว่าคำตอบที่ได้มาเนี่ยมันยังไม่ใช่คำตอบของข้อนี้ เพราะว่า มันเพิ่งเป็นการบวกจำนวน2จำนวนอยู่เลย ยังเหลืออีก1จำนวนที่เราจะต้องมานำมาบวก นั่นก็คือ 9,320,254 ก็นำมาบวกเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันจะต้องอยู่ตรงกัน 9,320,254 เขียนตรงกันปุ๊บเราก็ทำการบวกได้เลย 2 บวก 4 ได้ 6 4 บวก 5 ได้ 9 7 บวก 2 ได้ 9 อย่าลืมใส่ลูกน้ำนะคะ ได้ 9 ได้ 7 ได้ 8 ได้ 9 ได้คำตอบออกมาแล้ว ได้คำตอบออกมาแล้ว แต่ว่ายังไม่สิ้นสุดกระบวนการแสดงวิธีทำ เพราะว่าเราจะต้องเขียนตอบตอบด้วยเขียนเลย 9,879,996 ใส่คำตอบเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่เรียบร้อยตรงที่เราจะต้องขีดเส้นใต้ทุกครั้งนะคะ ขีดเส้นใต้คำว่าวิธีทำครูทำอย่างนี้มันอาจจะขีดไม่ตรงเนาะ ตอนที่นักเรียนทำในสมุดใช้ไม้บรรทัดด้วยนะคะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยแบบนี้ ก็เป็นอันเสร็จ นี่วิธีที่ 1 นะ เรามาดูวิธีที่ 2 กันนะคะ วิธีที่ 2 ก็คือเราจะนำจำนวน 3 จำนวนมาบวกกันเลยทีเดียวเนาะ มาดูเขียนวิธีทำจำนวนที่ 1 ก็คือ 38,421 จำนวนที่ 2 521,321 บวกจำนวนสุดท้าย 9,320,254 นำ 3 จำนวนเนี้ยมาตั้งเรียงให้แต่ละหลักอยู่ตรงกันเพื่อที่จะบวกกัน แล้วเราก็บวกกันเลย 1 บวก 1 ได้ 2 บวก 4 เป็น 6 2 บวก 2 ได้ 4 บวก 5 เป็น 9 4 บวก 3 ได้ 7 บวก 2 เป็น 9 อย่าลืมใส่ลูกน้ำนะคะ 8 บวก 1 ได้ 9 3 บวก 2 ได้ 5 บวกอีก 2 เป็น 7 5 บวก 3 ได้ 8 9 อันนี้ไม่มีอะไรให้บวกก็คือ 9 แล้วก็ใส่ต่ออบต 9,879,996 หนูจะเห็นว่า ไม่ว่าจะทำวิธีไหน ถ้าหนูทำถูกต้องคำตอบจะเหมือนกัน ใช่ไหมคะ จะเห็นเลยว่าคำตอบจะได้เท่ากันเลย เนี่ยสองจำนวนเนี้ยคำตอบที่ได้ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันเท่ากันเลย ไม่ว่าจะทำวิธีไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราสะดวกเลยเนาะ อันนี้มาดูต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นการลบจำนวน 3 จำนวน การลบจำนวน 3 จำนวนก็เช่นเดียวกันกับการบวกจำนวน 3 จำนวนเลย มี 2 วิธี มี 2 วิธีเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็มาเริ่มเลยวิธีที่ 1 เขียนวิธีทำข้อนี้บอกว่า 6,876,542 ลบด้วย 342,521 ลบ 6,512,010 หนูก็ตั้งเลยเอาจำนวนที่ 1 6,876,542 ลบด้วยจำนวนที่ 2 ก็คือ 342,521 อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่ตั้งบวกหรือตั้งลบ ตัวเลขที่อยู่ในหลักเดียวกันจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่ตรงกันเนาะ เนี่ย อย่างเช่นหลักหน่วยก็จะต้องตรงกัน หลักสิบก็จะต้องตรงกันแบบนี้ ตั้งตรงกันแล้วหนูก็ลบเลย 2 ลบ 1 ได้ 1 4 ลบ 2 ได้ 2 5 ลบ 5 เหลือ 0 6 ลบ 2 เหลือ 4 7 ลบ 4 เหลือ 3 8 ลบ 3 เหลือ 5 6 ไม่มีอะไรให้ลบก็คือลบ 0 ก็ใส่เลข 6 อย่าลืมใส่ลูกน้ำ แบบนี้ได้คำตอบออกมาแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ได้คำตอบ มันยังไม่ใช่คำตอบที่เป็นคำตอบของทั้งหมดเนาะ เพราะว่ายังเหลืออีกหนึ่งจำนวนที่เรายังไม่ได้ลบถูกไหมคะ นั่นก็คือ 6,512,010 ก็เอามาลบอีกหนึ่งรอบ 22,011 เอามาลบอีกหนึ่งรอบ ก็ลบเลย 1 ลบ 0 ได้ 1 2 ลบ 1 ได้ 1 0 ลบ 0 4 ลบ 2 ได้ 2 3 ลบ 1 ได้ 2 5 ลบ 5 เหลือ 0 เหลือ 0 เหลือ 0 แล้วก็ไม่ต้องใส่เนาะ ก็จะได้คำตอบเป็น 22,011 แบบนี้ แต่ว่ายังไม่เสร็จ เพราะว่าเราจะต้องเขียนต่ออบตอบก่อน ต่ออบตอบ แล้วทุกครั้งที่เขียนต่ออบตอบ เราก็จะต้องตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ 22,011 แบบนี้ อย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงให้เรียบร้อย ห้ามใช้มือขีดลมๆแบบครูนะคะ เพราะว่าคุณครูเขียนในนี้เนาะ มันไม่ตรงนะว่าถ้าหนูเขียนอะในสมุดให้ใช้ไม้บรรทัดทุกครั้งนะคะ มาดูอีกหนึ่งวิธีนะคะ อีกหนึ่งวิธีก็คือการนำจำนวน 3 จำนวนเนี่ยลบกันเลยทีเดียวเนาะ วิธีทำก็เอามาเขียนเลย 6,876,542 ลบด้วย 342,521 ลบด้วย 6,512,010 อย่าลืมใส่ตำแหน่งให้ตรงกันนะคะ อ่ะ ก็เริ่มลบ 2 ลบ 1 เหลือ 1 ลบ 0 ก็คือ 1 4 ลบ 2 เหลือ 2 เอาออกไปอีก 1 ก็เหลือ 1 5 ลบ 5 เหลือ 0 ลบ 0 ก็คือ 0 6 ลบ 2 เหลือ 4 ลบไปอีก 2 ก็เหลือ 2 7 ลบ 4 เหลือ 3 ลบไปอีก 1 ก็คือ 2 8 ลบ 3 เหลือ 5 5 ลบ 5 เป็น 0 หมดไป 6 ลบ 6 หมดไป ได้คำตอบเป็น 22,011 เท่ากันเลย ไม่ว่าจะทำวิธีที่ 1 หรือวิธีที่ 2 ผลลัพธ์ได้เท่ากันเลย ถ้าเราทำถูกต้องเนาะ อย่าลืมต่ออบตเป็นตัวเลขไทยนะคะ 22,011 เขียนต่ออบตเสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงทุกครั้ง อย่าลืมนะคะ นักเรียนจะต้องขีดเส้นใต้โดยใช้ไม้บรรทัดเนาะ แต่ว่าคุณครูทำในนี้ก็เลยไม่ได้ใช้ เสร็จแล้ว นักเรียนจะเลือกทำวิธีไหนก็ได้นะคะ หากทำถูกต้องผลลัพธ์จะได้เท่ากันเนาะ ทีนี้มาดูในส่วนของการบ้านค่ะ การบ้าน ก็จะมีให้เติมคำตอบข้อ 4 ก็คือ ให้เติมผลบวก แล้วก็เอามา บวกกันแล้วก็เติมไปในช่อง แล้วก็มาบวกแล้วก็เติม ส่วนข้อ 5 ให้แสดงวิธีทำเลยเหมือนเมื่อกี้ที่คุณครูสอนไปนะคะ การบ้านนี้ให้นักเรียนทำลงไปในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมทั้งเขียนวิธีทำขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงให้เรียบร้อย คุณครูจะ แปะ รูปการบ้านที่ให้ในวันนี้ไว้ใต้โพสต์ใน Facebook นะคะ ก็ขอให้นักเรียนรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายเนาะ แล้วก็เจอกันในวันเปิดเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ